สวัสดีครับ ผมเฟิร์สจาก MC Firsting สำหรับบทสอนภายในวิดีโอนี้จะเป็นวิธีการใช้งานเบื้องต้นของโปรแกรมที่มีชื่อว่า Blockbench นั่นเอง Blockbench คืออะไรนะครับ ซึ่งก็เป็นโปรแกรมตัวช่วยในการสร้างโมเดลที่สามารถเข้าถึงตัวเกมอย่าง Minecraft ได้นั่นเอง ไม่ว่าจะเป็นแพลตฟอร์มพวก Minecraft Bedrock Edition หรือ Minecraft Java Edition รวมถึงโปรแกรมนี้สามารถใช้ทำผลงานอื่นๆได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพวก showcase ของโมเดล หรือ showcase ของ Low Poly ได้ วิธีการที่เราจะเข้าถึงของตัวโปรแกรม Blockbench ได้นะครับ สามารถรองรับได้ตั้งแต่อุปกรณ์อย่างเช่น โทรศัพท์มือถือ แท็บเล็ต หรือว่าบน พี ซี ก็ได้นั่นเอง อย่างแรกให้เราเข้ามาที่หน้า Google กันก่อน แล้วให้พิมพ์คำว่า Blockbench ก็สามารถกด Enter ไปได้เลย จากนั้นเข้าไปที่หัวข้อด้านบนสุดตรงนี้นะ ก็จะเข้าสู่ถึงหน้าของเว็บไซต์ blockbench dot net นั่นเอง ซึ่งภายในหน้านี้ก็จะมีข้อมูลบอกสรุปรายละเอียดเลยนะครับ อันนี้คือส่วนของผลงานต่างๆที่สร้างโดย Blockbench นั่นเอง แล้วเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับ ก็จะพบว่ามีผู้สร้างจากกลุ่มมากมายเลยนะครับ ที่สามารถใช้โปรแกรม Blockbench ส่วนใหญ่ก็จะมาจากทีมงานของ Marketplace และทีมงานของ Mojang Studio ด้วยที่สามารถใช้งานตัวโปรแกรม Blockbench ในการสร้างพวกเอ่อ Warden หรือว่า Axolotl ได้นั่นเอง เท่าที่จำได้นะ อ่ะ ทีนี้ถ้าอยากจะต้องการดาวน์โหลดนะครับ ผมจะมาเริ่มต้นจาก พี ซี กันก่อนนะ ก็สามารถดาวน์โหลดตรงสีฟ้าๆนี้ได้เลย ส่วนนี้ก็จะมีบอกนะครับว่าเวอร์ชันล่าสุดนี้เป็นเวอร์ชันอะไร และชื่อการอัปเดตก็คือ The Texture Group Update ในส่วนนี้นะครับสามารถดาวน์โหลดได้ตั้งแต่พวก Windows Linux หรือ Mac โอ เอส ก็ได้นะครับผม ถ้าสำหรับใครที่ไม่มีการรองรับพวกโปรแกรมอย่าง สาม แพลตฟอร์มนี้นะครับ ก็ให้ย้อนออกมาได้เลย ก็สามารถใช้งานผ่านเว็บไซต์แอปได้นั่นเองนะครับผม ก็สามารถกดเข้าไปได้เลย มาถึงส่วนอย่างถัดไปนะครับ จะเป็นการแนะนำ format แต่ละอย่างที่สามารถใช้งานในการสร้างโมเดลได้นั่นเอง ก็สามารถมาดูแถบด้านซ้ายตรงนี้นะครับ มันจะมีหมวดหมู่และ format แต่ละอย่างที่สามารถใช้งานในการสร้างโมเดลได้แตกต่างกันนะครับ มาดูส่วนหมวดหมู่อย่างแรกนะครับ นั่นก็คือ General หรือว่าหมวดหมู่ทั่วไปนั่นเอง Format แรกในหมวดหมู่นี้นะครับ นั่นก็คือ Generic Model นะครับ ซึ่งภายใน Format นี้เขาจะอธิบายว่านี่คือรูปแบบที่คุณสามารถสร้างโมเดลเป็น Low Poly โดยใช้ลูกบาศก์และกำหนดรูปร่างของ Mesh ได้ การกำหนดรูปร่างของ Mesh ในที่นี้คล้ายๆพวก ทรี ดี Object อะไรต่างๆ ที่สามารถนำไป Import พวกการใช้งานโปรแกรมทำแอนิเมชันของ Minecraft อะไรต่างๆนั่นเองนะ เขาก็จะมีบอกนั่นเองนะครับผมว่าสามารถนำไป Import อะไรได้ นี่คือ Target นะครับ ที่เขาจะบอกว่าสามารถใช้งานพวก Sketchfab หรือ ทรี ดี Painting อะไรต่างๆ อ๋อ และอีกอย่างก็คือในส่วนคำอธิบายด้านล่างนี้ก็คือ โมเดลไม่สามารถดาวน์โหลดเข้าสู่เกม Minecraft โดยตรงเฉพาะ Format นี้นั่นเอง ก็คือทุกครั้งที่จะทำการบันทึกโมเดลใน Format นี้นะครับ มันจะไม่ทำการบันทึกในส่วนของไฟล์ JSON นะ มันจะทำการบันทึกในส่วนของไฟล์ประเภท OBJ หรือว่า ทรี ดี Object รวมถึงไฟล์ประเภทอื่นๆด้วยนะครับ ที่สามารถบันทึกได้ มาถึงส่วนอย่างถัดไปนะครับ นั่นก็คือ Image ในส่วนนี้เขาจะบอกว่า Image ทรี ดี Editor ที่จะช่วยให้คุณสร้างและแก้ไขภาพ และภาพแบบพิกเซลได้โดยตรงใน Blockbench โดยไม่ต้องใช้โปรแกรมแก้ไขภาพภายนอก เพื่อดัดแปลง Texture และสร้างพิกเซลของคุณเอง ถ้าใครที่อยากจะต้องการสร้าง Texture ในแบบของไอเทมหรือจะสร้าง Texture เป็นพวกบล็อกขนาดเต็มประมาณ สิบหกคูณสิบหก ก็สามารถเข้ามาดูที่ Format นี้ได้ มาถึงส่วนหมวดหมู่ถัดไปนะครับ จะเป็น Minecraft ซึ่งภายในหมวดหมู่นี้จะมี Format เยอะต่างๆเลยนะครับ มาดูส่วนที่ Format แรกนะครับ ก็คือ Java Block Item ซึ่งภายใน Format นี้นะครับ มันจะมี Target บอกว่าสามารถใช้งานได้ตั้งแต่ Minecraft Java Edition เท่านั้น ส่วนภายในนี้จะอธิบายว่าการหมุนหรือการ rotate นะครับ จะจำกัดอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดห้า องศา และ หนึ่ง แกนต่อองค์ประกอบ โมเดลจะจำกัดที่ สาม ต่อ สาม ต่อ สาม บล็อก อีกอย่างคือการแสดงผลไอเทมในการตั้งค่าทำให้ใหญ่กว่าได้ หมายถึงว่าสามารถกำหนดการแสดงผลในช่อง Inventory หรือช่องในส่วนของ Main Hand สามารถทำได้ตั้งแต่พวกบล็อกหรือไอเทมต่างๆนะ นี่คือ format ที่ไม่รองรับสำหรับแอนิเมชันในวานิลาของ Minecraft ถ้าคุณใช้สร้างเป็น mod สามารถใช้
GeckoLib.
เพื่อทำแอนิเมชันโมเดล หรือถ้าไม่มีทางที่จะทำแอนิเมชันคือการสลับใช้ Command หรือ Animate Texture มาถึงส่วนถัดไปก็คือ Bedrock Entity นะครับ เป้าหมายอย่างชัดเจนนะครับก็คือ Bedrock Edition สามารถใช้งานได้เท่านั้นนะ ส่วนนี้เขาจะอธิบายว่าเข้าถึงโมเดลสามารถมีแค่หนึ่ง Texture เท่านั้น ในส่วน Format ถัดไปนะครับนั่นก็คือ Bedrock Block นะครับ ในส่วนเป้าหมายก็เช่นกันนะครับสำหรับ Minecraft Bedrock Edition เท่านั้น ส่วนนี้เขาก็จะบอกว่าขนาดรวมของบล็อกจะจำกัดอยู่ที่ สามสิบ พิกเซลในมิติทั้งหมด โดยจะจำกัดให้ห่างจากจุดศูนย์กลางบล็อกได้ถึง เจ็ด พิกเซลในทุกทิศทาง สามารถนำ Texture หลายประเภทมาใช้กับลูกบาศก์ต่างๆใน Blockbench ได้ แต่จำเป็นต้องมีการตั้งค่าเพิ่มเติมใน Behavior Pack เพื่อให้ทำงานได้อย่างถูกต้องในเกม ในส่วน Format ถัดไปนะครับนั่นก็คือ Modded Entity ในส่วน Format นี้นะครับสามารถได้เฉพาะ Minecraft Java Edition เท่านั้น ซึ่งส่วนนี้เขาจะอธิบายว่า ขนาดของลูกบาศก์จะถูกจำกัดเป็นจำนวนเต็ม และโมเดลที่เขียนด้วยโค้ด JSON แทนที่จะใช้ Data Structure เหมือนกับ Format การ Export ใน Blockbench อื่นๆ มาดูส่วน Format ถัดไปนะครับ ในส่วนนี้ก็คือ Optifine Entity นั่นเอง ซึ่งเป้าหมายที่ใช้งานได้นะครับสำหรับ Minecraft Java Edition ด้วย Optifine ได้เท่านั้น ซึ่งภายในนี้เขาจะอธิบายว่า ถ้าผู้ใช้ไม่ได้ติดตั้ง Optifine จะไม่เห็นโมเดล จุดหมุนของโบลนจะถูกล็อกไว้ ทางที่ดีปล่อยมันและอย่าจับ ซึ่งการใช้งานนี้ผมก็ค่อนข้างไม่เข้าใจเลยนะครับว่ามันมีผลยังไง ถ้าใครที่รู้นะครับก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างได้ ในส่วนอย่างสุดท้ายนะครับในสำหรับ format นี้ก็คือ Minecraft Skin ซึ่งภายในนี้จะมีเป้าหมายที่ใช้งานได้นะครับสำหรับ Minecraft Java Edition หรือ Minecraft Bedrock Edition ก็ได้ ต้องบอกก่อนว่า format นี้ไม่สามารถบันทึกเป็นโมเดลได้นะครับ แต่สามารถใช้ในการตกแต่งพวก skin หรือ Texture ได้เท่านั้น ส่วนนี้เขาจะอธิบายว่า นี่คือ format การดีไซน์ที่จะสร้าง skin และ Texture ของ Entity โมเดลไม่สามารถเปลี่ยนเป็นแบบอื่น สามารถแปลง format ที่แตกต่างได้ มันจะมีบอกนะครับ สามารถเข้าไปที่ไฟล์ แล้วก็ Convert Project อะไรประมาณนั้น โอเค ก็ทั้งหมดทั้งมวลจะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับการแนะนำในส่วนของ format แต่ละอย่าง มาถึงส่วนอย่างถัดไปนะครับ จะเป็นวิธีการใช้เครื่องมือต่างๆ ในส่วนของการแก้ไขโมเดล หรือในการสร้างโมเดลนั่นเอง ภายในวิดีโอนี้ผมจะลองใช้ในส่วนของ Generic Model นะครับ ใน format นี้ และให้ทำการสร้างในส่วนของ New Model ได้เลย มาถึงส่วนหน้านี้นะครับ ให้เรามาทำการสร้างคุณสมบัติของไฟล์โมเดลกันก่อน ในส่วนอย่างแรกนะครับนั่นก็คือ file name นะครับ หรือว่าชื่อของไฟล์โมเดลนั่นเอง เราจะทำการพิมพ์ชื่อเป็นตัวพิมพ์เล็กหรือว่าพิมพ์ใหญ่ก็ได้นะ ยกตัวอย่างเช่น T E S T ประมาณนี้ อีกอย่างคือผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ถ้าผมสมมติว่าพิมพ์ใหญ่ T E S T ประมาณเนี้ย แต่ T ผมพิมพ์ใหญ่ได้อย่างเดียวนะ มันจะสามารถใช้งานผ่านตัวเกมของ Minecraft Bedrock หรือว่า Java ได้หรือเปล่า ซึ่งทางที่ดีถ้าส่วนใหญ่นะ เวลาพิมพ์ชื่อไฟล์ประเภทต่างๆนี้ ผมแนะนำให้เป็นพิมพ์เล็กดีกว่า ต่อไปก็คือ Model Identifier ก็คือเป็นชื่อ ไอ ดี ของโมเดลนะครับ หรือว่าชื่อส่วนของ Geometry ของโมเดลนั่นเอง ก็สามารถพิมพ์เลขได้เท่านั้นนะครับ ก็ยกตัวอย่างเหมือนกันนะ T E S T ประมาณนี้ ในส่วนอย่างต่อไปนะครับ นั่นก็คือ Default ยู วี Mode นะครับ ก็สามารถเปิดเข้าไปดูได้นะ มันจะมีตัวเลือกทั้งสองอย่าง อย่างแรกนะครับก็คือ Perfect ยู วี นะครับ เราจะสามารถแก้ไขส่วนของ ยู วี ของโมเดลได้แบบอิสระนั่นเองนะ สมมติว่าถ้าเรายิ่งแก้ไข แบบให้โมเดลขยายใหญ่ได้ ในส่วนของหน้าต่างหรือว่า ยู วี นะครับ ก็มันเออมันจะอยู่ในส่วนนี้นะ ยู วี ในส่วนของหน้าต่าง ยู วี เนี่ย มันจะทำการคงรักษา texture เอาไว้ได้อยู่ และอีกส่วนหนึ่งคือ Box ยู วี นะครับ ในส่วนของ Box ยู วี นะครับ ยกตัวอย่างเช่นถ้าเราสร้าง skin ของผู้เล่นนะครับ มันจะทำการกำหนดตำแหน่งของ ยู วี ไปอยู่ส่วนส่วนนั้น แต่ถ้าเกิดว่าเรายิ่งไปขยายในส่วนของโมเดลนะครับ ในส่วนของตำแหน่ง ยู วี ต่างๆ มันจะเพี้ยนไปนั่นเอง อย่างสุดท้ายนะครับก็คือ texture size ก็คือเป็นขนาดส่วนของภาพ texture นั่นเองนะ ตั้งต้นเขาจะตั้งอยู่ที่ สิบหกคูณสิบหก ซึ่งเราสามารถใช้ได้ตั้งแต่ แปดคูณแปด จนถึง สองร้อยห้าสิบหกคูณสองร้อยห้าสิบหก ได้เท่านั้น ถ้าหากว่าเกินกว่านั้นนะครับ ก็ถึงประมาณ ห้าร้อยสิบสองคูณห้าร้อยสิบสอง อาจจะเกิดผลทำให้ภาพของตัวเกม Minecraft จะประมวลผลช้าได้ โอเค เมื่อเราได้รู้คุณสมบัติตามนี้แล้วนะครับ ก็สามารถกด confirm ไปได้เลย เราก็จะเข้าสู่ถึงหน้าเอ่อมุมมองแบบ ทรี ดี นะครับผม ก็จะประมาณนี้ โอเค ทีนี้เราจะมาเริ่มสาธิตในการสร้างโมเดลกันเลยนะครับ เริ่มแรกนะครับ เราจะเข้าไปที่ในส่วนของ Add Cube นะครับผม เพื่อทำการสร้างลูกบาศก์ขึ้นมาหนึ่งตัวนะครับผม ปึ๊บ อ่า ลักษณะของลูกบาศก์ก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเอง ทุกครั้งที่สร้างลูกบาศก์ขึ้นมานะครับ สังเกตในส่วนของหน้าต่าง ยู วี ตรงนี้นะครับ มันจะทำการกำหนดว่าในส่วนของ ยู วี ที่ลูกบาศก์ได้สร้างขึ้นมานั้น มันจะไปอยู่ส่วนไหน อีกอย่างคือเราสามารถเคลื่อนย้ายในส่วนของ ยู วี ได้นะครับ ซึ่งถ้าเราสร้างมาขึ้นมาหนึ่งลูกบาศก์แล้วนะครับ จะสังเกตเห็นว่ามันจะมีการแสดงผลของตำแหน่งที่สามารถเคลื่อนย้ายได้นั่นเอง ในส่วนของเครื่องมือ Move นะครับผม ในส่วนเครื่องมือนี้สามารถที่จะเคลื่อนย้ายในส่วนของลูกบาศก์ได้ อย่างเช่นเคลื่อนบนซ้ายขวาประมาณนี้ ในส่วนของ Resize นะครับ สามารถที่จะขยายส่วนของลูกบาศก์ได้นั่นเอง สามารถขยายได้ทุกทิศทางเลยนะครับผม ก็จะเป็นแบบนี้นะ เนี่ย ตรงนี้จะสังเกตเห็นว่าทุกครั้งที่ผมทำการขยายนะครับ ในส่วนของ ยู วี เนี่ย มันจะทำการขยายตามเนี่ยเห็นไหม อ่า ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ในส่วนถัดไปก็คือการ rotate นะครับ หรือว่าการหมุน ซึ่งจะแสดงในส่วนของตำแหน่งองศาต่างๆนะครับ ตามสีเลยนะ ก็สามารถเลื่อนในส่วนของส่วนไหนก็ได้นะครับผม ก็จะเป็นแบบนี้นะ สามารถหมุนได้ ในส่วนอย่างต่อไปก็คือ point to จะทำการ mark ตำแหน่งในส่วนของลูกบาศก์ต่างๆ นั่นเอง ยกตัวอย่างเช่น ถ้าผมเอาจุด point นะครับ ไปอยู่ในส่วนบนสุดนี้ แล้วผมลองใช้เครื่องมือ rotate มันก็จะไปอยู่ในส่วนนั้นนั่นเองนะ มันจะไม่ได้อยู่ในใกล้เคียงของตัวลูกบาศก์นั่นเอง อ่า ก็จะเป็นประมาณนี้ หรือทุกคนจะสังเกตเห็นง่ายๆนะครับ มันจะมีเส้นอยู่สี่ตำแหน่งนะ ว่าตำแหน่งที่เราตั้งจุดไว้นะครับ มันจะไปอยู่ส่วนไหนได้ หรือถ้าอยากจะให้จุดนี้นะครับ ไปอยู่ศูนย์กลางของตัวลูกบาศก์นะครับ ก็สามารถกดเข้าไปที่ตรงนี้นะ Center Point อ่า นี่ ในส่วนเครื่องมือต่อไปนะครับ สามารถทำให้เชื่อมระหว่างโมเดลอีกอันนึง ไปยังอีกโมเดลหนึ่งได้นั่นเอง ยกตัวอย่างผมจะสาธิตนะ เดี๋ยวผมขอทำการสร้างขึ้นมาอีกหนึ่งตัว นี่ แล้วก็ทำการขยายออกมา ยกตัวอย่างเช่น ถ้าผมใช้เครื่องมือนี้ ถ้าเราต้องการอยากจะให้ส่วนของโมเดลสีส้มๆนี้นะครับ ไปติดอยู่ที่ลูกบาศก์ของโมเดลตัวสีม่วงๆนี้นะครับ ก็สามารถเลือกทิศทางตรงไหนก็ได้นะครับผม มันจะมีจุดเส้นดำๆอยู่ตรงนี้นะ ลองกดเข้าไปนะครับ อ่า แล้วก็คลิกไปที่ส่วนโมเดลอีกอันนึง แล้วให้ทำการชี้ไปที่ส่วนไหนก็ได้นะครับ นี่มันจะแสดงผลเส้นที่จะทำการเชื่อมโยงนะ เราก็สามารถกดไปได้เลยนะครับ เพื่อทำการให้ตัวโมเดลสีส้มๆนี้ไปติดอยู่ที่ตำแหน่งของลูกบาศก์ที่ต้องการนะ ปึ๊บ อ่า ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผม ในส่วนเครื่องมือถัดไปนะครับ จะเป็นการตัดครึ่งของส่วนโมเดลต่างๆนั่นเองนะครับผม ยกตัวอย่างมันจะมีการแสดงผลตำแหน่งอยู่ตรงนี้นะว่าอยากจะหั่นในส่วนของลูกบาศก์ตัวไหน ก็สามารถลองกดเข้าไปดูนะครับ จะเป็นยังไง อ่า ก็จะเป็นแบบนี้นะ มันจะทำการหั่นครึ่งแล้วเห็นไหม เมื่อได้ทำการหั่นครึ่งแล้วนะครับ ผลปรากฏว่ามันจะทำการสร้างตัวลูกบาศก์เป็นไฟล์ใหม่นั่นเองนะครับผม หลังจากที่เราได้รู้ในส่วนเครื่องมือต่างๆแล้วนะครับ ยังมีอีกสิ่งหนึ่งก็คือ เมื่อเราได้ทำการเคลื่อนย้ายตำแหน่งหรือว่าการขยายในส่วนของลูกบาศก์ต่างๆนะ มันจะมีโหมดอยู่ด้วยนะครับ ในส่วนด้านบนนี้ ก็สามารถกดเข้าไปดูเลย มันจะมีสามโหมดด้วยกันนะครับ อย่างเช่น Global Paris แล้วก็ Local เริ่มต้นจาก Global กันก่อน แล้วผมจะลองสาธิตในส่วนของลูกบาศก์นี้ แล้วก็ลองใช้เครื่องมือ Rotate เพื่อทำการหมุน อองศาก็จะประมาณนี้นะ แล้วก็กลับไปที่ Move ซึ่งการแสดงผลการย้ายตำแหน่งนะครับ ก็จะเป็นตามปกตินะประมาณนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเปลี่ยนเป็นโหมดอื่นนะครับ อย่างเช่น Paris อันนี้ไม่แน่ใจว่ามันจะมีผลเกิดขึ้นยังไงหรือเปล่า มันก็คล้ายๆกันนะ แต่ถ้าเกิดว่าใช้อันที่สามนะครับ เป็นโหมดท้องถิ่น มันจะทำการเปลี่ยนเส้นทางนะครับ ในการย้ายตำแหน่งแทน แล้วมันจะมีผลในส่วนของ Resize ด้วยเช่นกันนะ ก็สามารถขยายตามเส้นทางของพิกัดแบบไหนก็ได้ โอเค มาดูส่วนอย่างถัดไปนะครับ นั่นก็คือ Mirror Modeling หากเราได้ทำการเปิดโหมดนี้เข้าไปแล้วนะครับ แล้วทำการสร้างลูกบาศก์หนึ่งตัว อ่า ประมาณนี้นะ อย่างเช่นผมทำการย้ายตำแหน่งอยู่ประมาณนี้นะ มันจะทำการสร้างอีกตัวโมเดลขึ้นมาแล้วนั่นเองนะครับผม คล้ายๆเหมือนเอ่อว่าเราสามารถโต้ตอบกับกระจกได้อะไรประมาณนี้ เนี่ย มันจะทำการเคลื่อนย้ายตามเลยเห็นไหม เราจะสามารถขยายตามได้นะครับผม มันก็จะทำการขยายตามนะ อ่า หรือเราจะสามารถหมุนก็ได้นะครับ แต่ตำแหน่งการหมุนนะครับมันจะต่างกันก็ อ่ะ ประมาณนี้ และนี่ก็เป็นวิธีการทั้งหมดสำหรับการสร้างโมเดลเบื้องต้นโดยการใช้โปรแกรม Blockbench นะครับ ถ้าใครที่ดูแล้วไม่เข้าใจวิธีการตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างได้ สำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปวิดีโอนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์และกด Subscribe หากใครมีคำถามหรือข้อสงสัยใดๆก็สามารถคอมเมนต์มาด้านล่างได้ สำหรับภายในคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีครับ